Alright, alright, alright.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้รายการ Film Channel นำทีมงานมาพบกับกิจกรรมสันทนาการของสมาชิกในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสสู่จังหวัดตรังนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพลินๆสนุกเฮฮากันได้เรื่อยๆนะครับเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะ จากบ้านเจ้าไหมรีสอร์ทนะคะ ห้องของเรามีทั้งหมดเอ่อสิบเก้า ห้องมี ห้า แบบ มีห้อง Superior Deluxe Family
ครับ
Sea View แล้วก็วิลล่านะคะ รองรับได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ท่าน ส่วนใกล้ๆนี้จะมีหาดยาวซีวิว หาดยาวบังกะโล แล้วก็จะมีเต็นท์นะคะ เต็นท์อยู่ด้านนอกฝั่งนู้นนะคะเป็นเต็นท์ของชุมชน
ครับ
ชุมชนทำกันเองเลย ส่วนอาหารซีฟู้ด เช่าเรือหรือว่าเล่นพายคายักอะไรแบบนี้ก็มีหมดเลย ส่วนหาดยาวตรงเรานะคะ ตรงนี้มันจะมีจุดไฮไลท์เป็นกระโดงฉลามภูเขารูปกระโดงฉลามใช่ค่ะ
ครับ
ค่อยมีเท่าไหร่ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนชาวบ้านหน่อยนะคะ ชาวบ้านแบบทำเต็มที่มากอยากให้คนมาเที่ยว
อ๋อเป็นแบบวิถีชีวิตชาวบ้านอ่าครับไม่ใช่ธุรกิจแบบโน้นโอเคดีครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านหมดเลยใกล้ๆตรงนี้รีสอร์ทอะไรก็ของชาวบ้าน
การเรื่องขยะอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรมีโครงการอะไรบ้าง
มีค่ะ ของเนี่ยค่ะ ก็ของชุมชนเลยคือชุมชนจัดการกันเองเลย ใช่
อ๋อ
มันว่าจะเป็นแบบ
พึ่งพากัน
เหมือนว่าพอไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็มาเก็บมาเก็บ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 กัน
โอเคดีครับ
ใช่
เรื่องอาหารต่างๆนี่เฉลี่ยกันยังไงอาหารเรื่องอาหารนี่มีครัวมีอะไรไหมครับ
มีของร้านอาหารค่ะ
อ่าแบ่งกันแชร์กันคนไหนมีบ้านห้องพักก็ขายห้องพักอะไรเงี้ย
รีสอร์ทเราจะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่าโอเค
จะมีเป็นร้านอาหารก็ของชุมชนเหมือนกัน
ครับครับโอเคครับ
ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทีมงานจากนาราธิวาสมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
สนิมเหลือเกิน รักเธอเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงินก็จนเหลือเกินเลยสนิมใส่ใจพอ
ตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฟื้นความจริง ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี กับเขา และจงโชคดี ห้าร้อย
ชมเลยชมก่อนด้วยก่อนด้วยชมด้วย
โอ้คนใจร้ายบอกรักให้ใจผิดหวัง
ไอ้อย่างนี้ยัง
เดี๋ยวละ
เชื่อผมแม่ เนี่ยผมเข้าไปถึงผมบอกคุณอย่าเปิด
ฉีดยาให้เขา
ครับวันนี้ทริปนี้สนุกมากครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความอร่อย สุดยอดครับ
ท่านไม้ใจป้องไม่ได้นวลนะก็ว่ามาตีหลังควายจมชุ่ม สุขสันต์ทั้งวันยันรุ่งเล่นกันว่าทางรุ่งบนหลังควายในยามเย็น เอาหุยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัด ถึงมันออก โอ้ปีเกิดครับเอายอสาวแมวก็บอกให้รู้แต่คุณน้องหนูก็แปวที่กลัวแมวที่จะไปคิดตัว
ตัวยุพินอยู่สมุทรสา ร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงไป บอกรักติดปากนะตะวันแดงแต่คนเหงาก็สายตาเศร้าๆลงไปทักทายกัน ร้องเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงไป
ไอ้ยะไอ้ยะ
ร้องเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงไปบอกรักติดปากนะตะวันแดง
ขนาดอยู่เฉยๆเธอยังน่ารักขนาดนี้ เธอยิ้มให้กันสักทีเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ขนาดอยู่เฉยๆยังทำให้หัวใจของฉันละลาย โอ้ยควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้เลย มารับผิดชอบเลยทำเฉยแบบนี้ได้ไง หัวใจของฉันมันสั่นขนาดนี้ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน